นายคะ
ดูนะ นี่เธอจริงๆอ่ะ
ค่ะฉันเอง คิดถึงคุณจังเลยค่ะ
เคยสร้างความประทับใจให้แฟนละครช่อง 3 ไว้เมื่อ 15 ปีที่แล้ว มาปีนี้ผู้จัดพิดาหทัยรัตน์แห่งค่ายละครไทย ก็ได้หยิบเอาบทประพันธ์แนวโรแมนติกอบอุ่นน่ารักอย่างตามรักคืนใจ ขึ้นมาปัดฝุ่นรีเมคอีกครั้ง ให้ป้าแจ๋วยุทธนานั่งแท่นกำกับ และได้หนุ่มณเดชน์มารับบทสิงห์ประกบกับสาวมิวนิษฐาครั้งแรกในบทหนูนา โดยเมื่อวานนี้มีพิธีบวงสรวงเล็กๆที่โลเคชั่นอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ก่อนจะเปิดกล้องถ่ายทำคิวแรก เรื่องนี้พี่ดาและป้าแจ๋วอยากพลิกคาแรคเตอร์หนุ่มณเดชน์ให้เป็นนายสิงห์แบบหล่อคมเข้ม ทีมงานเมคอัพจึงต้องประณีตบรรจงลงหนวดเคราทีละเส้น เพื่อให้หล่อสมใจเป็นนายสิงห์ในฝันของสาวๆครับ
ตัวพี่เป็นคนทำงานแล้วทำงานกับณเดชน์มาหลายเรื่องแล้วก็ดูงานช่วงที่ผ่านๆมาค่ะ ใจจริงก็คือมีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยน character ตอนนี้สิ่งที่อยากเห็นคืออยากเห็นเขาตลกกับหรือเปลี่ยนอย่างเรื่องนี้คือเขาก็จะเปลี่ยนเป็นดิบๆคือมันจะหล่อเข้มดิบ ซึ่งมันเป็นชายในฝันของคน
เรื่องนี้ก็จะแบบว่ากุ๊กกิ๊กน่ารัก
สบายๆอะค่ะยิ้มๆกันเรื่องนี้
สบายๆ
เรื่องนี้ยังได้หนุ่มอูธนากรที่เคยเป็นนายสิงห์เวอร์ชั่นที่แล้ว มารับบทเป็นนายรามพ่อของนางเอก และได้สาวเดียน่ามารับบทเป็นลูกพี่ลูกน้องของนายสิงห์แต่มาตกหลุมรักพ่อของนางเอก ซึ่งทั้งณเดชน์มิวและเดียน่าบอกว่าเรื่องนี้คงทำงานสบาย เพราะสามารถขอคำปรึกษาจากนายสิงห์รุ่นก่อนได้ตลอดเวลาครับ
ผมเชื่อว่าการตีความของแต่ละยุคสมัยคงต่างกันนะครับ
ดูครับเข้าไปดูใน YouTube เหมือนกันครับผมนะครับก็ดีใจครับที่ได้แบบว่ามาเล่นเรื่องนี้ด้วยครับผมก็ดีใจที่ได้มีพระเอกอย่างพี่อู๋ครับผมมาเล่นด้วยเรื่องนี้ครับ
มิวก็ดีใจเหมือนกันค่ะที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ก็มีแอบไปดูเหมือนกันว่าเวอร์ชันเป็นยังไงเพราะตอนนั้นมิวไม่เคยดูมาก่อนค่ะ
อ่าฮะ ครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับตามรักคืนใจนะครับผมยังไงก็ให้กำลังใจกับนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยแล้วกันครับ
ตามรักคืนใจเป็นเรื่องราวของลูกสาวที่ออกตามหาพ่อจนไปพบกับพระเอกและเกิดเรื่องราวต่างๆที่นำไปสู่ความรัก จะเดินทางไปถ่ายทำในโลเคชั่นหลายจังหวัดทั้งสระบุรี นครราชสีมาเพชรบูรณ์รวมถึงเชียงราย เพราะป้าแจ๋วผู้กำกับบอกว่าสำหรับเรื่องนี้แล้วโลเคชั่นสวยๆถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครเอกของเรื่องเหมือนกันครับ ธนภูมิเท้านอกรายงาน